จริงๆแล้วคนเราเท่ากัน แล้วก็ทุกคนควรจะมีโอกาสที่จะได้รับการดูแลในสวัสดิภาพอย่างน้อยเป็นขั้นพื้นฐานที่จำเป็นจริงๆ ได้โอกาสเท่าๆกัน แต่ว่าเขาขาดในจุดนี้ด้วยเหตุผลทางความไม่มั่นคงทางการเมืองหรือใดๆก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจากการกระทำของกลุ่มคนเหล่านี้เอง เพราะฉะนั้นเราก็เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เมื่อเรามีเราก็น่าที่จะมีโอกาสให้ออกไปด้วยดูแลซึ่งกันและกันค่ะ
สิ่งแรกเลยนะครับผมคิดว่าสังคมของคนเราเนี่ยมันมีความแตกต่างและหลากหลายอยู่แล้ว การเป็นคนคนหนึ่งเราควรที่จะแชร์ริ่งสิ่งหนึ่งให้กับกลุ่มเปราะบาง เพราะผมมีความเชื่อมั่นว่าความรักและความเมตตาจะนำพาทุกๆทรัพยากรมาช่วยกันเพื่อทำให้สังคมของเราดีขึ้นครับ
สำหรับผมก็รู้สึกเหมือนกับว่าเห็นใจคนที่เดือดร้อนกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็คืออยากช่วยเขาเท่าที่เราทำได้
เบื้องต้นที่น้องเขาไปชวนนะคะ ก็มีถามรายละเอียดว่าช่วยเพื่ออะไร เพราะอะไร น้องเขาก็พูดถึงความยากลำบากของพวกผู้ลี้ภัยนะคะ อันนี้เราคนอยู่บ้านนะ เราก็มีความรู้สึกว่าเรานั่งกินนอนกินอย่างสุขสบาย แต่พวกเขาอะไม่มีบ้านจะอยู่ ครอบครัวแตกแยก ก็เลยรู้สึกว่าสงสารยายเขาได้กลับมาอยู่รวมกันนะคะ
เราอยากบอกว่าเรายืนอยู่เคียงข้างคุณ แล้วก็เราจะต่อสู้เพื่อสิทธิของคุณ แล้วก็อนาคตที่ดีขึ้น และสำหรับผู้บริจาคเราก็อยากขอบคุณมาก เพราะว่าการบริจาคนี้เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็สร้างความแตกต่างในอนาคตของผู้ลี้ภัยแล้วก็ในโลกนี้ค่ะ ก็คืออยากขอบคุณค่ะ
ก็จริงๆเราสามารถช่วยอะไรได้ก็ช่วยค่ะ ก็เลือกที่จะช่วยเป็นประจำเพราะว่ามันก็จะได้ช่วยอย่างต่อเนื่องค่ะ ด้านอื่นๆอาจจะมีคนที่แบบรับรู้มี awareness ในเรื่องนั้นๆ แล้วก็ช่วยเหลือเยอะอยู่แล้วอะค่ะ ด้านนี้ก็อาจจะคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยให้ความสำคัญหรือรู้จักมากค่ะ ก็เลือกในด้านอื่นที่ยังไม่ค่อยมีคนให้ความสำคัญมากค่ะ
ก็คือว่าตอนนั้นได้เข้าร่วมงานที่พารากอนนะคะ ตอนที่ได้แจกตั๋วให้กับเอิ่มโรงหนังอะค่ะ แล้วก็ได้ยินโปรเจกต์นี้ของ UNHCR ที่ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยอะค่ะ แล้วก็เห็นว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ดีมาก แล้วว่าหนูในฐานะเยาวชนอยากแบบอยากมีส่วนร่วมเพื่อให้ชีวิตคนอื่นที่ดีขึ้นนะคะ
อยากให้เขามีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะอ่าโลกเรายังมีคนดีๆ ต้องการช่วยเหลือเขาจริงๆ อย่าท้อใจค่ะ
อยากให้กำลังใจเขาเนาะว่ามีคนที่คอยช่วยเหลือเขาอยู่ แล้วอยากให้เขามีกำลังใจในการต่อสู้กับอุปสรรคทุกอย่างอะค่ะค่ะ
ก็อยากบอกว่าพวกเราเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าเราทุกคนเท่ากันนะคะ ไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตามอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นความรักเป็นสิ่งที่จะอยู่ล้อมรอบเรา แล้วเราก็เป็นผู้ให้ออกไปซึ่งกันและกันแบบนี้ค่ะ ก็อยากให้มีกำลังใจแล้วก็มีรอยยิ้มอยู่เสมอในชีวิต
อยากจะส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่จะต้องสู้ต่อไปนะครับแล้วก็บอกว่าเรายังอยู่ข้างกันเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันครับขอบคุณครับ